จอมือถือสวยๆ มันยังไม่พอ Apple เตรียมเขย่าวงการแท็บเล็ตและโน้ตบุ๊กด้วยจอ OLED เต็มรูปแบบ ใครที่เคยเห็นภาพสวยคมชัดบน iPhone คงอยากได้ประสบการณ์เดียวกันบน iPad และ MacBook ใช่ไหมล่ะ ข่าวดีคือ Apple กำลังวางแผนที่จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ ก่อนหน้านี้เราได้เห็น iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับจอ OLED สุดล้ำไปแล้ว ซึ่งถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญแต่ Apple ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ตามรายงานจาก Bloomberg สำนักข่าวชื่อดังที่มักจะปล่อยข่าวลือ Apple ได้แม่นยำ พวกเขากำลังพัฒนา iPad mini iPad Air MacBook Pro และ MacBook Air รุ่นใหม่ที่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีจอ OLED ที่ทุกคนรอคอย แล้วทำไมต้อง OLED จอ OLED Organic Light Emitting Diode ให้สีสันที่สดใสคมชัดและมีคอนทราสต์ที่สูงกว่าจอ LCD แบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันนอกจากนี้ยังประหยัดพลังงานมากกว่าทำให้แบตเตอรี่อยู่ได้นานขึ้นอีกด้วยลองนึกภาพว่าคุณดูหนังบน iPad ด้วยจอ OLED ภาพจะสวยงามสมจริงขนาดไหน iPad mini และ iPad Air จะได้อะไรบ้าง iPad mini คาดว่าจะได้รับการอัปเดตเป็นจอ OLED เร็วสุดในปี 2026 โอ้โห รอกันอีกนานเลยทีเดียว แต่ระหว่างรอก็มีข่าวลือว่า Apple อาจจะปรับปรุงความสามารถในการกันน้ำของ iPad mini ไปพร้อมๆกันด้วยนะ iPad Air อันนี้อาจจะทำให้หลายคนผิดหวังเล็กน้อย เพราะดูเหมือนว่า Apple จะยังไม่มีแผนที่จะใช้จอ OLED ใน iPad Air รุ่นที่จะเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2026 มีนาคม มิถุนายน นั่นหมายความว่ารุ่นนั้นจะยังคงใช้จอ LCD อยู่แต่ไม่ต้องเสียใจไป เพราะคาดว่า iPad Air รุ่นที่มาพร้อมจอ OLED จะเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดในปี 2027 แต่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้อาจมีดราม่า บางคนอาจจะมองว่า Apple กักเทคโนโลยี OLED ไว้เฉพาะรุ่น Pro หรือเปล่า ทำไมถึงไม่ใส่มาใน iPad Air ตั้งแต่แรก หรือว่ามีเหตุผลทางด้านต้นทุนการผลิต ลองคิดดูว่าถ้า iPad Air รุ่นใหม่มาพร้อมจอ OLED จะทำให้ยอดขาย iPad Pro ลดลงหรือเปล่า จุดนี้อาจเป็นประเด็นที่หลายคนเห็นต่างกันได้เลยทีเดียว สรุปง่ายๆ Apple มีแผนที่จะวางจำหน่าย iPad Pro iPad Air และ iPad mini ทุกรุ่นพร้อมจอ OLED ในอนาคตแต่ยังไม่มีแผนที่จะเพิ่ม OLED ให้กับ iPad รุ่นธรรมดา รุ่นเริ่มต้น แล้ว MacBook ล่ะ MacBook Pro คาดว่าจะได้รับการอัปเดตเป็นจอ OLED ในการอัปเดตครั้งถัดไปซึ่งอาจจะอยู่ในปี 2026 MacBook Air Apple ได้เริ่มพัฒนา MacBook Air ที่มีจอ OLED แล้ว แต่คาดว่าจะเปิดตัวไม่ก่อนปี 2028 โอ้โห รอกันไปอีกยาวๆเลยทีเดียว แต่รับรองว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม Apple อาจจะไม่ได้แค่เปลี่ยนจากจอ LCD เป็น OLED เท่านั้น แต่อาจจะมีการปรับปรุงเทคโนโลยีจอภาพอื่นๆ ไปพร้อมๆ กันเช่นการเพิ่มโปรโมชั่น เทคโนโลยีที่ปรับอัตราการรีเฟรชของหน้าจอให้ลื่นไหล หรือการปรับปรุงความแม่นยำของสีให้ดียิ่งขึ้น MacBook Air รุ่นที่จะเปิดตัวในฤดูใบไม้ผลิปี 2026 จะยังคงมีจอ LCD อยู่ ดังนั้นใครที่รอ MacBook Air จอ OLED อาจจะต้องอดใจรอกันอีกนิด คำถามชวนคิด คุณคิดว่า Apple ควรจะนำจอ OLED มาใช้ใน iPad Air และ MacBook Air เร็วกว่านี้หรือไม่ หรือว่าการรอคอยจะทำให้เทคโนโลยี OLED มีราคาที่ถูกลงและเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วคุณคิดว่าอะไรคือข้อดีและข้อเสียของการใช้จอ OLED ในอุปกรณ์เหล่านี้ มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย ที่มา MacRumors https://www.macrumors.com/2025/10/28/apple-ipad-macbook-oled-display/